เป็น Skibidi Toilet เหรอ สิงสิงสิงโถส้วม
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเสียงซ้ายก็มี เฮ้ยตรงนี้ไอ้ไซเปิดตัวปัจจัยว่ะเพื่อนมึงเห็นไหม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 
เห็นแล้ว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 นิ่งไหมเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอานะ
วู้ สวยเพื่อน เอ้ยมากอง airdrop ข้างหน้ามึง หารู้มึงจะมียมทูตรอแดกมึงอยู่ เฮ้ยไม่ airdrop จริงด้วยเพื่อน ขอไหม
เอาเดี๋ยวเออ ปิดมุมหมดแล้วเลย มุมมุมมึงไงเห็น airdrop เปียมุมกูต้นไม้บังอ่ะ โอ้เควะ
หัวแตกไปดิน็อกไปดิไอ้เหี้ย
โอ้ย เอาเดี๋ยว
เห็นตัวเดียวแต่มีสองแล้วมันน็อกอ่ะ
เออนั่นมันน็อกว่ะ เราเริ่มไปนี่ป่ะเพื่อน กูว่าเปลี่ยนบ้านดีกว่านะ โอ้โห
โอ้โห
ชิบหายเลย
ซ้ายมี
ไอ้ที่นี่ใคร
เชิด
สวยเพื่อนขายไปบ้านกันเจอกัน เอ้ยตายไอ้ที่นี่ตาย
ไปเพื่อนแข็งใจไว้รอแป๊บนึงเนียนไว้เพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
โคตรสุดเลยว่ะ
เฮ้ย ไม่อย่าเพิ่งซ้ำกู
แล้วเฮียนะใครอ่ะ เออไอเฮียตัวที่กูไปยิงเขาน็อกมาใช่ไหมเนี่ยโอ้ยกูเห็นกูเห็นกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วล้างหินล้างหินกูเห็นมาแล้วแค่แค่นั้นเอง
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เห็นใคร ไอ้ตัวที่ยิงกูอะไอ้สัตว์ไม่ให้นอนรอเลยไอ้เหี้ย อิ่มอยู่ตัวเดียวเลย
ยิงไม่โดนสักเม็ดเลยเพื่อน มึงว่าเราจะเจอแจ็คพอตอะไรสักอย่างไหมเพื่อน
อืมเดี๋ยวจะบอกว่ารอเหี้ยอะไรล่ะ
ไหนดูไซมีอะไรเอ่ย
รถมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บ
สไนลิงก์กันเลย ไปแล้วไอ้เหี้ย อื้อหือ เฮ้ยหลัง โอ้ยหลังไอ้เหี้ย มีหลังเข้ามาทำไมไม่เคาะมึงวะ
มึงปั่นหนีกูอย่างไวเลยนะไอ้ส้นตีนนี่
เฮ้ยเขาเรียกฝันไปหามุมอื่นนี่ไม่เป็นไรแบรนด์
สัตว์ ไม่เป็นดิ จักรยานซ้อนก็ได้มั้งไอ้เหี้ยไปแล้วคนเดียวเลยนะ แล้วทิ้งกูอยู่กล่องโง่ๆไอ้สัส
กูตายก่อนมึงอีกแบรนด์
เขาต้องยิงสวะที่มันทิ้งเพื่อนกันเนี่ย นินจาที่มันทิ้งเพื่อนฝูงนะ มันก็ไม่ใช่สวะ
มันยิงก็สบายเออ
ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยซ้อนสอบแบบเหยียบเหล็กเอาเหรอวะมึงให้กูไม่กูเหยียบเหล็กมาด้วยอ่ะ
กูว่าต่างชาติเขาไม่น่ามีว่ะเพื่อน
มึงไปคนเดียวอ่ะ ไม่รอกูด้วยไอ้เหี้ยกูว่าเออเลยจังหวะนั้นอะ มึงเคยเห็นมีมแบบหน่วยเตอร์มันกอดแบบนะมันกอดไม้กางเขนแล้วก็
ทำไมวะ
เนี่ย กูกอดกอด airdrop แล้วก็รอกันอะ แหวคนแปลกไปแล้วเลยเลยแม่อุตส่าห์ลงมาได้คนแปดไอ้สัส
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนตานั้นมันจบไปแล้วเพื่อนเราเกิดชาติใหม่แล้วไป
เกิดชาตินี้กูจะจับเอาไว้สัตว์ที่กู
ทำไมต้องแค้นขนาดนั้นนะพี่ชายแค่ทำอะไรให้เองกูวะ
ไอ้จักรยานปั่นคนเดียวว่ะ
ถ้ากูปั่นต่อกูน่าจะรอดนะไอ้เมื่อกี้กูไม่ได้หันมาเขาช่วยมึงเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยมีอาร์คให้มึงเพื่อนเล่นเปล่า
เฮ้ย เล่นไปดีวะ
มึงทิ้งแบริวมึงมาตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
เสียเหี้ยเลยแต่กูอยากเล่นลูกเจ็ด
เฮ้ยมึงเล่นลูกเขียวเหรอทำไมอ่ะ
ก็เล่นลูกเขียวมันยิงได้เล่นลูกเจ็ดยิงไม่ได้
เล่นทำเหี้ยอะไรยิงไม่ได้
แล้วกูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเจออาร์คมันไหลก็บอกมากเลยก็ต้องเปลี่ยนเล่นอาร์คแล้ว
สุดท้ายมันก็มาตายรังอยู่อาร์คอยู่ดี
เอ๊ะเขาพูดงี้ไอ้สัตว์เก็บเอมาแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยดีหลายใจ
ไม่ได้ใส่ใจเราแค่ให้โอกาสแฟนจับได้ว่ามีกิ๊กก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ใส่ใจให้โอกาสเขาคนนั้นเฉย
กูก็ไม่แปลกใจแล้วที่เขาบอกเลิกมึงอะเพื่อนเฮ้ย
เออ
แบรนด์เจอแล้ว จักรยานนะเพื่อน
ห่วยมึงดูบอกดิเพื่อนจักรยานกับเฮียได้ไปจักรยานดีกว่าไป
เอาเยี่ยมบ่นนะพ่อของเลยจัด
หยอก หยอกหยอกหยอกกูยังไม่เจอเลยสัตว์จักรยานนะ
เฮ้ยถ้าเจอเอาปะ
อาจจะเจอก็เอาแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เอาเลย
สุดท้ายก็เข้าร่วมสินะ เฮ้ยนี่ไงเราไม่ผิดคอนเซ็ปต์เราเว้ยเพื่อนเราจะใช้สองล้ออยู่เพื่อน
มาแล้วกันดั้มยูนิคอร์น มาแล้วเจ้าหมาตัวน้อยเจ้าหมาตัวจ้อยมาดิโพนี่
ไปเลยยูนิคอร์น ให้มาตรงนี้เหรอ ไปเลยยูนิคอร์นย่า เอาไม่ตีกันสักนิดนึงวะเพื่อน
มันยังไม่แรงพอว่ะ
โอ้เอาเอาไปเอาไป
เฮ้ย
นี่นี่ไงยูนิคอร์นไงเพื่อนยูนิคอร์น โอ้โห เฮ้ย เด่น
ไอ้พี่มาหาผมไม่รู้มีกล่องแถวนี้วะเพื่อน
ฝ่า ฝ่ามาตั้งนานเว้ย ถ้าตายอย่าโก้เลย ทำมาทำไมวะเพื่อน
เป็นไงไอ้โปแน่รอนานแล้ว
เหี้ย